กรีนแลนด์ ดินแดนน้ำแข็งที่มหาอำนาจโลกอยากได้ ถ้าผมบอกคุณว่า บนโลกใบนี้ มีดินแดนที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง หนาวเย็นเกือบตลอดทั้งปี ประชากรมีน้อยมาก และดูเหมือนไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่กลับทำให้ประเทศมหาอำนาจของโลก ทั้งสหรัฐอเมริกา จีน และรัสเซีย จับตามองไม่ละสายตา ดินแดนนั้นมีชื่อว่ากรีนแลนด์ กรีนแลนด์คือที่ไหน กรีนแลนด์คือเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ระหว่างทวีปอเมริกาเหนือกับทวีปยุโรป แม้จะมีชื่อว่ากรีนแลนด์หรือดินแดนสีเขียว แต่ในความเป็นจริงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งหนาหลายกิโลเมตร ประชากรทั้งหมดไม่ถึง หกหมื่น คน ถ้ามองจากภายนอก หลายคนอาจคิดว่าที่นี่ไม่มีอะไร และไม่น่าจะมีใครอยากได้ แต่ความจริงคือ สิ่งที่ทำให้กรีนแลนด์มีค่าไม่ได้อยู่บนผืนดิน แต่อยู่ใต้ผืนน้ำแข็ง เหตุผลที่หนึ่ง ขุมทรัพยากรที่โลกต้องการ ใต้กรีนแลนด์มีทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมหาศาล ทั้งแร่หายาก ยูเรเนียม น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ แร่เหล่านี้คือหัวใจสำคัญของโลกยุคใหม่ มันถูกใช้ในโทรศัพท์มือถือ รถยนต์ไฟฟ้า อาวุธไฮเทค ดาวเทียม และเทคโนโลยีอวกาศ พูดง่ายๆ คือ ใครควบคุมแร่เหล่านี้ได้ คนนั้นได้เปรียบทั้งเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศ และในโลกที่การแข่งขันรุนแรงขึ้นทุกวัน ทรัพยากรคืออำนาจรูปแบบใหม่ เหตุผลที่สอง โลกร้อน เปลี่ยนศัตรูให้เป็นโอกาส ภาวะโลกร้อนทำให้น้ำแข็งกรีนแลนด์ละลายเร็วขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ฟังดูเป็นเรื่องน่ากลัวสำหรับมนุษยชาติ แต่ในมุมของมหาอำนาจ นี่คือโอกาส เพราะเมื่อน้ำแข็งละลาย สิ่งที่เคยถูกปิดตายก็เริ่มเปิดออก ถังทรัพยากรที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น และเส้นทางเดินเรือใหม่ เส้นทางอาร์กติกอาจทำให้การขนส่งระหว่างยุโรปกับเอเชีย สั้นลงหลายพันกิโลเมตร ใครคุมเส้นทางนี้ได้ ก็เหมือนคุมเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจโลก เหตุผลที่ สาม ทำเลยุทธศาสตร์ระดับโลก กรีนแลนด์ไม่ได้สำคัญแค่เรื่องทรัพยากร แต่มันตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญอย่างยิ่งทางยุทธศาสตร์ มันอยู่ระหว่างสหรัฐอเมริกา ยุโรป และรัสเซีย ใครมีอิทธิพลที่นี่ สามารถตรวจจับขีปนาวุธ ควบคุมเส้นทางอากาศ และตั้งฐานทหารในเขตอาร์กติก นี่คือเหตุผลที่สหรัฐอเมริกา มีฐานทัพในกรีนแลนด์มานานหลายสิบปีแล้ว กรีนแลนด์เปรียบเสมือนโล่ป้องกันทางตอนเหนือของสหรัฐ ทำไมสหรัฐอเมริกาถึงอยากได้กรีนแลนด์ ในปี สองพันสิบเก้า ทั่วโลกต้องตะลึงเมื่อผู้นำสหรัฐอเมริกาพูดอย่างเปิดเผยว่า อยากซื้อกรีนแลนด์ หลายคนมองว่าเป็นเรื่องตลก หรือคำพูดที่ดูเกินจริง แต่สำหรับนักวิเคราะห์ นี่คือความคิดแบบมหาอำนาจอย่างแท้จริง เพราะสหรัฐไม่ได้มองแค่วันนี้ แต่มองไปข้างหน้าอีก ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย ปี ในโลกอนาคต กรีนแลนด์อาจเป็นศูนย์กลางทรัพยากร ศูนย์กลางความมั่นคง และจุดคุมเกมอาร์กติก แล้วจีนกับรัสเซียล่ะ จีนพยายามเข้าไปลงทุนทั้งในเหมืองและโครงสร้างพื้นฐาน จีนรู้ดีว่าถ้าพลาดอาร์กติกก็อาจพลาดเกมใหญ่ของโลก ส่วนรัสเซียเร่งขยายอิทธิพลและกองกำลังในเขตอาร์กติกอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้ทำให้กรีนแลนด์ไม่ใช่แค่เกาะน้ำแข็งธรรมดา แต่มันคือหมากตัวสำคัญบนกระดานอำนาจโลก ปิดเรื่อง ดินแดนน้ำแข็งที่ร้อนแรงที่สุด กรีนแลนด์อาจดูเงียบ หนาว และห่างไกล แต่ในความเป็นจริง มันคือหนึ่งในดินแดนที่ร้อนแรงที่สุดทางการเมืองโลก เมื่อโลกเปลี่ยน น้ำแข็งละลาย และทรัพยากรมีค่ามากขึ้น ชื่อของกรีนแลนด์จะถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ และอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของดุลสมดุลอำนาจโลกในอนาคตอันใกล้